โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศ ตอนที่ 16 ทักษะลับกลืนดารา ฉินเฟิงวิเคราะห์สิ่งต่างๆรอบตัวอย่างรอบคอบ เลือกมันแต่ละชิ้นอย่างพิถีพิถัน เอาเฉพาะสินค้าที่หากซื้อมันจะไม่เป็นการดึงดูดความสนใจใดๆ นั่นเพราะเขาต้องการที่จะปกปิดสถานะผู้ใช้อบิลิตี้ธาตุมืดของตน ฉินเฟิงกลับมายังโรงแรมพร้อมกับสินค้าจำนวนหนึ่ง หลังจากที่เขาแลกเปลี่ยนยากระตุ้นไปจนหมดแล้ว เสี่ยวไปไม่สามารถอดทนรอได้อีกต่อไป มันกระโดดออกจากกระเป๋าเสื้อและเริ่มส่ายหางไปมา ทำตัวอย่างกับหมาเลย นี่แกไม่ได้เป็นหมาจริงๆใช่ไหม ฉินเฟิงเริ่มสำรวจเสี่ยวไปอย่างใกล้ชิด และค้นพบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกแล้วขนของมันยาวขึ้น ขนาดตัวเทียบกับตอนเกิด คล้ายจะใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อย มันมีดวงตาสีดำ ปากแหลม หูตั้งตรง ตรงหางเป็นขนดก จะบอกว่าเหมือนหางหมา แต่ก็ไม่เหมือนสักทีเดียว ฉินเฟิงลองยื่นมือไปขยี้มัน ขยำไปขยำมา ก็รู้สึกว่าคล้ายกับหมาปอมที่พวกเศรษฐีนีสูงวัยมักจะชอบอุ้มไปมาระหว่างเดินเที่ยวเล่นอยู่เหมือนกัน หรือมันเถอะ ไม่ว่าแกจะเป็นตัวอะไร ฉันก็จะเลี้ยงแกต่อไปอยู่ดี เนื่องจากในช่วงเวลาก่อนหน้า ชีวิตของตนเองรอดมาได้ก็เพราะเจ้าตัวน้อย ดังนั้นเมื่อมีโอกาสได้เกิดใหม่อีกครั้ง เขาก็ต้องตอบแทนบุญคุณมัน ฉินเฟิงดึงแก่นพลังงานออกมา แล้วโยนมันให้แก่เสี่ยวไป อีกฝ่ายกระโดดคว้าหมับอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็เริ่มกอดรัดแก่นพลังงาน ลามเลียมัน สักพัก แก่นพลังงานก็เริ่มเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด เวลานี้กระทั่งฉินเฟิงเองก็ยังประหลาดใจเล็กน้อย เหตุการณ์นี้แน่นอนว่าย่อมเป็นเพราะพลังงานของมันถูกเสี่ยวไปดูดซับไป ทว่ามันรวดเร็วนัก เกรงว่าศักยภาพของเสี่ยวไปจะต้องไม่ธรรมดา ยากจะประเมินได้อย่างแน่นอน หลังจากกินแก่นพลังงานเรียบร้อย เสี่ยวไปก็ผล็อยหลับไป แต่ฉินเฟิงไม่ได้หลับตาม เขาหยิบจี้รูปสลักเจ้าแม่กวนอิมสีดำออกมา แล้ววางมันลง วัฒนธรรมโบราณยังคงเผยแพร่อย่างไม่รู้จบ ซึ่งไม่ว่าใครต่างก็รู้ว่าการดำรงอยู่ของเจ้าแม่กวนอิมคือตัวแทนของความเมตตา ภายในจี้สีดำหมึกถูกแกะไว้ด้วยมังกร9ตัว ทั้งหมดเวียนว่ายรวมกันเป็นรูปสลักเจ้าแม่กวนอิม ฉินเฟิงทดลองส่งพลังลงไปอย่างระมัดระวัง แต่แล้วจู่ๆจี้รูปสลักเจ้าแม่ก็บังเกิดเสียงแกรก ปิร้าวแตกออกมาอย่างคาดไม่ถึง และภายในกลับบรรจุไว้ด้วยผ้าไหมบางเบา มีอะไรซ่อนอยู่ข้างในจริงๆด้วย แม้ว่าผ้าไหมนี้จะบางเบาราวกับปีกจักจั่นแต่มันก็เหนียวและทนทานมากหลังจากถูกดึงออกมาโดยฉินเฟิงแท้จริงกลับพบว่าตัวผ้าขยายขนาดขึ้นมีความกว้างยาวกว่า1.5 เมตรอย่างกระทันหันพร้อมกันกับปรากฏตัวอักษรขนาดเล็กอัดแน่นบนผ้าไหม ตรงส่วนบนเผยให้เห็นชื่ออะไรบางอย่างระบุไว้ชัดเจน ทักษะลับกลืนดารา ในบรรดาคนจากองค์กรร้ายมีตัวตนอันตรายระดับ S อยู่คนหนึ่งมันเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณชื่อว่าหลุยเหมิง และยังเป็นผู้ครอบครองทักษะลับกลืนดารากำลังภายในดังกล่าวในกลุ่มพันธมิตรผู้ใช้วรยุทธ์โบราณมักถูกเรียกกันว่าเป็นศาสตร์มืด และยังถูกประเมินประสิทธิภาพไว้ถึงระดับ S ก่อนที่ฉินเฟิงจะกลับมาเกิดใหม่หลุยเหมิงเป็นตัวตนทรงพลังชนิดที่ว่าใช้เพียงนิ้วเดียวก็สามารถสังหารฉินเฟิงถึงแก่ความตายได้ กล่าวว่าหากต้องการจะล้างแค้นองค์กรชั่วร้ายนั้นเขาก็จำเป็นต้องกำจัดหลุยเหมิงลงซะก่อน อีกฝ่ายก็ต้องเป็นศัตรูอยู่แล้วไม่อย่างนั้นเขาจะไปล่วงรู้ถึงข้อมูลของหลุยเหมิงมากขนาดนี้ได้อย่างไร แต่หลังจากที่ฉินเฟิงได้กลับมาเกิดใหม่หลุยเหมิงในปัจจุบันยังเป็นวัยรุ่นอายุเพียง18ปีเท่านั้น หลังจากจบการศึกษาจากระดับมัธยมแม้ระบบจะตรวจวัดได้ว่าเขาเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ แต่เจ้าตัวก็เป็นคนขี้เกียจเฉยชาแถมค่าพลังโจมตีก็ไม่สูงอะไรนักนอกจากนี้ยังไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายอีก ซึ่งคนเช่นเขามีมากมายในชุมชนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกอันธพาลอย่างไรก็ตามอย่างน้อยพวกเขาก็พอมีพลังอยู่บ้าง สามารถใช้อำนาจรังแกคนธรรมดาได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆ จนกระทั่งวันหนึ่งหลังจากที่หลุยเหมิงได้ไปปล้นชายชราเข้าโดยบังเอิญเขาก็ได้รับทักษะรับกลืนดารามาอย่างไม่คาดฝัน เดาถูกแล้วล่ะชายชราที่หลุมเหมิงปล้นไปก็คือคนคนเดียวกับที่ชินเฟิงเพิ่งจะซื้อจี้เจ้าแม่กวนอิมมาในวันนี้นั่นเอง หลังจากหลุยเหมิงได้รับทักษะรับกลืนดารา เขาพบว่าการเรียนรู้ทักษะนี้ช่างง่ายดายยิ่งเขาสามารถใช้มันในการดูดกลืนกำลังภายในของคู่ต่อสู้มาเป็นของตนเองได้เป็นทักษะที่โคตรจะโกง ภายในเวลาไม่กี่วันหลุยเหมิงก็เข้าใจถึงวิธีการใช้งานมันและเริ่มมุ่งเป้าหมายไปที่คนอื่นๆและคนที่ว่าก็คือผู้อำนวยการของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหลิวเต๋อหลงนั่นเอง แม้หลินเต๋อหลงจะเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณแต่เขาก็อายุปาเข้าไป80แล้วพละกำลังกายของเขาอ่อนแอลงตามวัยแถมยังมีโรคภัยที่เกิดจากการต่อสู้ในอดีตรุมเร้าด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้แม้จะมีกำลังภายในไว้ปกป้องร่างกายแต่มันก็ไม่มากพอที่จะใช้รับมือกับศัตรูหลุยเหมิงรอบสังหารผู้อำนวยการหลินในตรอกเล็กๆและนับตั้งแต่นั้นมาเขาก็ได้กลายเป็นอาชญากรต้องคอยหลบหนีอยู่หลายครั้งหลายคราทว่าระหว่างหลบหนีก็คอยทำเรื่องชั่วร้ายไปเรื่อยๆส่งผลให้ยิ่งนานหลุยเหมิงก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น แต่ตอนนี้ทักษะรับกลืนดาราได้มาตกอยู่ในมือของฉันแล้ว ในแววตาของฉินเฟิงบังเกิดประกายกระพริบไหวและต่อมาเขาก็ไม่รังเลเลยที่จะจุดไฟเผาผ้าไหมนี้ซึ่งหมายความว่านับตั้งแต่นี้ไปทักษะรับกลืนดาราจะมีเพียงฉินเฟิงเพียงผู้เดียวที่ได้ครอบครองมัน ทักษะนี้นอกจากจะเป็นทักษะวรยุทธ์โบราณชั้นสูงแล้วมันยังมีความเป็นไปได้ที่จะพัฒนาให้แกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมได้อีกที่สำคัญก็คือ มันยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าสนใจ นั่นก็คือเมื่อใช้งานกลืนดารามันจะช่วยเสริมพละกำลังให้แก่เขาได้เกือบ10เท่าเป็นการชั่วคราว ไม่เพียงเท่านั้นทักษะรับกลืนดารายังสามารถใช้ดูดกลืนกำลังภายในของผู้อื่นมาเสริมกำลังภายในให้แก่ผู้ใช้ได้อีกด้วยในความเป็นจริงแล้วเจ้าสิ่งนี้นับว่าคล้ายคลึงกับพลังพิเศษที่ฉินฟงปลุกขึ้นมาได้อยู่เหมือนกันทว่าพลังที่เขาปลุกมันไม่สามารถดูดกลืนขณะที่ฝ่ายตรงข้ามยังมีชีวิตอยู่ได้และพลังดูดของเขามันก็ช่วยเสริมเพียงพละกำลังภายนอกเท่านั้นมิรวมถึงภายใน แน่นอนว่าเหตุผลที่ทักษะรับกลืนดาราถูกเรียกว่าเป็นสิ่งชั่วร้ายนั่นเพราะมันไม่มีความเสถียรในตัวเองเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่หลุยเหมิงฝึกฝนเสร็จสิ้นทุกครั้งที่เขาต่อสู้คนที่ตกตายภายใต้เงื้อมือของเขาจะกลายเป็นศพที่เหี่ยวแห้งไม่เพียงเท่านั้นเขายังควบคุมกำลังภายในของตนมิให้อาละวาดไม่ได้อีกส่งผลให้ในทุกๆที่ที่เขาไปมักจะเรียงรายไปด้วยศพตลอดทั้งเส้นทางนี่เองก็สร้างความทรมานให้แก่เขาเช่นกันสำหรับฉินเฟิงทักษะรับกลืนดาราคือพลังที่แข็งแกร่งสุดที่เขารู้จักยิ่งไปกว่านั้นฉินเฟิงก็ยังเกิดความคิดหนึ่งขึ้นเช่นกัน ว่าหากเขาใช้พลังพิเศษดูดกลืนที่สามารถดูดพลังงานเพื่อฟื้นฟูเพิ่มพูนพละกำลังภายนอกได้ มาประสานกับการใช้งานทักษะรับกลืนดารานี่ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะสามารถกลายเป็นโคตรพยัคฆ์สุดแกร่งหรอกหรือ แต่ทั้งหมดนี้เอาไว้ค่อยทดสอบยืนยันกันในภายหลังชินเฟิงนั่งขวาทับซ้ายเริ่มฝึกฝนสมาธิอีกครั้ง หลายวันต่อมา ชินเฟิงไม่ได้ออกไปจากโรงแรมเลย เขาเกือบที่จะลืมเรื่องการหลับนอน เขาฝึกฝนสมาธิกับทักษะรับกลืนดารา ภายในห้อง ชินเฟิงประกบสองมือเข้าด้วยกัน โดยภายในมือมีหญ้ากลางคืนอยู่ ดูดกลืน แน่นอน แกน ability เริ่มหมุนวน พลังพิเศษดูดกลืนเริ่มที่จะใช้งานได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ชินเฟิงสัมผัสกับแสงสีดำในมือของตน เขาพบว่าหญ้ากลางคืนเริ่มเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็ว พลังงานของมันเริ่มผสานเข้ากับร่างกายของฉินเฟิง ฉินเฟิงสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า สองสามรูนมืดได้ติดตามพลังงานนี้ไป และประสานเข้ากับแกน ability ของตนเอง ดูเหมือนว่าจะได้เวลาที่ฉันจะต้องออกไปซะแล้ว หลังจากที่เอาแต่ฝึกฝนอยู่ในสถานที่ปลอดภัยมาหลายวัน ฉินเฟิงก็ไม่เหลือเงินสักแดงเดียว เขาใช้ทุกอย่างที่มีไปจนหมดสิ้น ไม่มีกระทั่งอาหารสำหรับเสี่ยวไป มาเถอะเสี่ยวไป วันนี้พวกเราจะออกไปข้างนอกกัน แล้วขากลับค่อยแวะไปเยี่ยมผู้อำนวยการ แม้ว่าฉินเฟิงจะได้รังรับทักษะรับกลืนดารามาแล้วก็ตาม แต่แผนของเขาในวันนี้ คือหลังจากเสร็จธุระก็กลับไปเยี่ยมสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า มาเถอะเซียวไป ฉินเฟิงร้องเรียกคำหนึ่ง เพียงเวลาไม่กี่วันเซียวไปก็เติบโตขึ้นเป็น2 เท่า นอกจากขนของมันที่เริ่มปุกปุยแล้ว ดูเหมือนว่าขนาดตัวจะขยายเท่าฝ่ามือ แม้ยังพอจะสามารถยัดลงในกระเป๋าเสื้อได้อยู่ แต่มันเบียดมาก ฉินเฟิงจึงตัดสินใจเปิดกระเป๋าเป้สะพายหลัง แล้วใส่มันเข้าไปแทน